สบายดีพี่น้องชาวโยโพโต้ แม่เหลืองขอสบายดี แม่เหลืองผ่านมา เป็นความดันไขมันเบาหวาน แล้วก็เป็นตับอ่อนเพลีย แล้วแม่เหลืองได้มากินยาลองเก้แล้วก็กับเห็ดหลินจือ แล้วก็ตัวนี้บำรุงกระดูก แล้วก็ตัวนี้นำ ก็ได้มีอาการดีขึ้น แล้วก็ความดันกะบ่มี เบาหวานกะบ่มี เดี๋ยวนี้นะ สบายโต เบาตนเบาโต ปวดแข้งปวดขาก็บ่ปวดแล้ว เซาเบิดทุกอัน ดีใจได้มากินยาโยโพโต้ ขอให้พี่น้องมาซื้อกินซื้อใช้ คันอยากดีคือแม่เหลือง เดี๋ยวนี้แม่เหลืองแข็งแฮง กระดูกผุกระดูกพุยก็บ่มีแล้ว บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยังแล้ว ความดันก็บ่ได้กินยาหยัง กินแต่ยาโยโพโต้ แต่กี้ผ่านมาเคยกินยาความดัน เคยกินยาเบาหวาน เดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้วเด้อ กินแต่ยาโยโพโต้เพิ่นนี่ล่ะ แล้วก็สุขภาพก็แข็งแฮงดี เฮ็ดเวียกก็บ่อิดบ่เมื่อย กำลังวังชาหลายเดี๋ยวนี้นะ ขอให้สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน สมองกะ เส้นผมนี่กะอยากเป็นสีเทาขึ้นแล้ว แต่กี้หั้นเส้นผมหั้นขาวจนพูน ได้ย้อมตลอดว่าซี้ซะ เดี๋ยวนี้ 5-6 เดือนนี่บ่ได้ย้อมแล้ว แต่กี้หั้นเดือนหนึ่งหั้นได้ย้อม ได้ย้อมแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ได้ย้อม ก็เป็นสีแบบนี้เลย มันเป็นสีดอกกะเหลาว่าซี้ซะ แต่กี้ขาว ขาวจนพูนล่ะ คันบ่ย้อมนี่บ่เป็นเบิ่งล่ะ เดี๋ยวนี้แม่เหลืองบ่ได้ย้อมผม บ่ได้เฮ็ดหยัง กินแต่ยาตัวนี้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวนี้นะ สมองกะ แต่กี้ความจำเสื่อม หลงหน้าหลงหลัง เกือบจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วว่าซี้ซะ เดี๋ยวนี้ความจำก็ดีขึ้น ผิวพรรณก็ดีขึ้นว่าซี้ซะ หน้าตาก็บ่เหี่ยวบ่ย่นละ แข็งแฮงหมดทุกอย่าง ขอขอบใจนำโยโพโต้หลายๆ เด้อ